โอเคครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม zone4 เหมือนเดิมนะครับ
มึงดูกูเล่นไม่ได้
วันนี้ผมก็มาทำตามคำสัญญาของผมนะว่าถ้าครบ100ไลค์เมื่อไหร่เนี่ยผมจะทำคลิปสอนนะครับวันนี้ก็มาแล้วนะครับ
ไอ้เหี้ย เสียงมัน
โอเคที่สุดการรอคอย วันนี้ครับมีแขกรับเชิญคนหนึ่งครับ ชื่อ 3LL สวัสดีครับ ทักทายคุณผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มจุดแรกก่อนเลย ผมต้องเกริ่นก่อนว่าสายนี้มัน ค่อนข้างเล่นยากนิดนึง ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าไม่มีประสบการณ์ในสายอื่นเนี่ย อย่างคนที่เป็นกระสอบเนี่ย คนที่เขาก็หัดเทอยู่แต่ยังไม่แข็งเท่าไหร่ ก็ แชร์เขารู้สึกกันได้นะว่าหัดแล้วเป็นยังไง เริ่มแรกนะผมให้ยืน
ไม่เป็นไม่เป็นเลยดีกว่า
วันยืนมุมนี้ดิ ยืนที่อยู่ที่ เริ่มแรกนะผมจะแนะนำให้ยืนมุมนี้ก่อน ให้เพื่อนมายืนมุมนี้แล้วเราก็ลองหัดก่อนแล้วเราจะทิ่มจากตรงไหนเราจะไปยังไง เดี๋ยวดูนะครับ นี่เรา step นี้ก่อน เอา step นี้ให้ผ่านก่อน คือมันต้อง combo เทเนี่ย การใช้ลงดีต้องเป็นการใช้ลงดีหลังเท่านั้นนะครับ ถ้าใช้ลงดีหน้านี่คือจบเลย เจ๊งเลยนะ พอมาถึงตรงขาได้เนี่ย ผมจะให้ใช้ลงดีหลังไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงตรงขานะ พอถึงมุมขาปุ๊บคุณก็เดาะไปเรื่อยพอมันได้ระยะพอควรแล้วคุณก็ ตบมันทิ้งเพื่อที่จะไปเริ่ม combo อีกชุดหนึ่งใหม่ แล้วก็ทำแบบเนี้ยวน loop ไปเรื่อยแต่มันจะมีจุดหนึ่งที่ยากอยู่ นะ วันบอกว่าไปได้วันจุดไหนยากบ้างเหรอ
ตรงหัวครับ คุณต้องดีเลย์
ตรงหัวนะครับ มันจะมี delay จังหวะหนึ่งที่ ถ้าทำเร็วไปเนี่ย มันก็จะไม่โดน ถ้าเกิดทำช้าไปมันก็จะตกอ่อน นะ แล้วการที่คุณจะทำแม่นๆเนี่ย คุณต้องฝึกแบบนี้ครับ เนี่ยเอาตรงหัวให้แม่น เดี๋ยวผมจะกดไวๆให้ดูว่ามันจะหลุดไหมนะ เอาใหม่เอาใหม่ มันชินมือชินมือ เฮ้ย ทำไมกูติดตลอดวะ แป๊บหนึ่งนะ เนี่ย ถ้าเกิดเรากดไวเนี่ย มันจะกลายเป็นอย่างนี้นะ เมื่อกี้ผมชินมือมันติดอ่ะ มันเลยแบบทำให้เห็นไม่ได้ ถ้าเกิดอยากจะฝึก ผมแนะนำให้ฝึกสองอย่างว่าฝึกมุมนี้ที่ผมให้น้องวันเขายืนเนี่ยนะ ฝึกแบบว่าใช้ลงดีหลังอ่ะ แล้วก็ใช้การเดินไป เดินลงดีหลังไปเรื่อยทำเหมือนวงกลมอะครับ แล้วก็ไปเตะ เตะให้ถึงตรงขา พอถึงขาเสร็จปุ๊บยังไงต่อ แล้วก็ตบทิ้งไปเลยครับ พอตบทิ้งได้ยังไงวันหันมุมนี้ดิ แบบนี้ครับตบทิ้งไปแล้วปุ๊บเราตบเสร็จเราก็เดินเดินไปจิ้ม แล้วการที่มันจะจิ้มโดนเนี่ยจิ้มโดนแล้วต่อได้เนี่ยมันจะเป็นการกะจังหวะที่ยากนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ชินที่ไม่เคยเลยนะ ผมแนะนำให้มาฝึกแบบนี้ก็ได้เนี่ยฟาดฟาดไปตอนที่ยืนอยู่เนี่ย เนี่ยแบบนี้ครับแล้วมันใช้ได้สองแบบครับคุณจะใช้ลงดีหน้าหรือลงดีหลังก็ได้แต่ผมแนะนำเป็น <laughs> อะไรดี ลงดีหน้าดีกว่าข้างหลังมันต้องใช้การเดินแปลกๆนิดนึง แล้วแต่คนถนัดนะอันนี้ผิดไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วครับ เนี่ยถ้าเกิดเราแบบว่าไกลไปหรือช้าไปเนี่ยมันก็จะตกอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้ทำแบบนี้ให้คล่องแล้วก็ทำแบบอันแรกที่ผมทำให้ดูอะ ทำให้คล่องก่อนแล้วเราถึงจะไป advance กับ combo ที่แบบว่ายังไงอะ ที่มันจะไปต่อเรื่อยๆอะที่มันจะยาวๆแบบว่าไม่หลุดอะมันจะทำอย่างนี้วน loop ไปเรื่อยๆครับ ก็ลองฝึกดูเป็น step นะจริงๆ combo เนี่ยมันมีหลายแบบมันมีหลายอย่างแต่คือผมจะแนะนำให้ฝึกอันที่มันง่ายๆก่อนนะโอเคนะ วันพูดอะไรบ้างดิเฮ้ยเหงาเลย
กินข้าวอยู่
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับคือวน loop ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะ combo ตกหรือว่าพลาดอะไรเงี้ยนะมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เราอาจจะแบบกดเร็วไปกดช้าไปหรือเดินผิดอะไรเงี้ยมันหลุดได้ตลอดเวลาครับ combo พวก combo เทอย่างเงี้ยมันจะหลุดเมื่อไหร่ก็ได้นะถ้าเราพลาดเนี่ย อย่างที่ผมบอกผมอยากให้หัดตรงหัวก่อนตรงหัวแล้วก็ มุมนี้ ทำอันนี้คล่องแล้วก็มุมเดิมมุมอันแรกเลยอ่ะให้เพื่อนมายืนอย่างนี้นะ เราก็จิ้มจิ้มดอกไปเรื่อยๆอ่ะจนมันถึงขาครับคือแบบหันหลังลงดีให้มันได้มุมอ่ะให้มันถึงตรงขาปุ๊บเราก็ตบไปเลยครับใช้บนดีไปเลย คุณจะหันหลังจิ้มกี่ทีก็ได้แต่ผมขอย้ำนะครับว่าต้องไปถึงมุมขาเท่านั้นถ้าเกิดมุมอื่นเนี่ย ตรงหัวเนี่ยมันจะเป็นการต่อ combo ที่ยากมาก เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ ถ้าเกิดว่าเราตบโดนข้างหลังเนี่ย ถ้าเราตบตรงขาแล้วก็ตบที่โดนข้างหน้ามันจะไปต่อง่ายๆนะโอเคนะ โอ้ยเหนื่อย ถ้าเกิดแบบผิดพลาดอะไรตรงไหนผมก็สอนคนไม่ค่อยเก่งอะนะก็ตามนั้นแล้วกันนะครับ คือถ้าเกิดไม่เข้าใจเนี่ย ย้อนดูไปเรื่อยกอกลับไปกลับมาจนกว่าจะแบบทำได้ เดี๋ยวคุณจะรู้เองครับว่าสิ่งที่ผมบอกเนี่ย มันเกี่ยวข้องยังไงไอ้มุมตรงหัว ที่ผมบอกว่าให้ทำอย่าช้าไปอย่าเร็วไป ถ้าเกิดเร็วไปก็หลุด ช้าไปก็หลุด คือมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอะเป็น delay ของมันอยู่นะมันเป็น bug ของเกมครับ แบบว่าถ้าเกิด เรากดช้าๆเนี่ย มันจะโดน แต่อย่าช้าเกินไปจน combo มันตกนะ ก็ประมาณนั้นแหละครับ คุณลองทำไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะรู้มุมรู้จังหวะ ว่าคุณควรจะยังไงอะ คุณจะเดินยังไง นะ เดี๋ยวนะ วันนี้ก็คงมีเล็กๆน้อยๆเท่านี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะมี part ต่อไป ถ้าเกิดใครงงตรงไหนข้องใจอะไรเนี่ย บอกผมได้แล้วผมจะมาตอบคอมเมนต์หรืออาจจะมีคลิปหน้าต่อก็ได้นะครับ โอเคนะครับ คุณเริ่มฝึกแบบนี้ไปเรื่อยก่อนจะฝึกเนี่ย หาเพื่อนสักคนหนึ่งอ่ะ ที่อยากจะฝึกด้วยหรือว่าอยากจะมาช่วยคุณฝึก combo เนี่ย สักคนหนึ่งอ่ะใครก็ได้ครับ ให้เขามายืนมุมที่แบบคุณจะหัดอ่ะ ถ้าเราผ่านมุมนี้แล้ว เราก็มาเริ่มมุมนี้ให้เพื่อนยืนอย่างนี้ วันหันอย่างนี้ดิ อันนี้มันจะยากนิดนึง มันจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ เราจะยืนอย่างนี้ แล้วเราก็ต้องหันขึ้นไปข้างบนเนี่ยเพื่อที่จะใช้ลงดีหลัง เข้าใจป่ะครับ คือแบบว่าถ้าเราใช้ลงดีหน้าอะไรเงี้ย มันจะไม่ติดมันจะหลุดเลย แล้วการที่จะใช้ลงดีหลังได้คือเราต้องหันหลังให้อีกฝ่ายหนึ่งนะ ตามนั้นนะครับ ถ้างงยังไงก็ กอดูไปเรื่อยไม่ต้องรีบครับ การฝึกอย่างนี้มันขึ้นอยู่กับอะไรอะการเรียนรู้แบบ ว่ามีความเคยชินผสมอะนะ ถ้าคุณชินแล้วคุณจะไอ้นี่เลย คุณจะแบบ ไม่เก่งไม่อะไรเลยนะ แรกๆมันอาจจะยากหน่อย เนี่ยฝึกไปเรื่อยๆ ถ้าคุณไม่เป็นมุมไหนคุณก็มายืนให้เพื่อนมายืนแล้วก็ฝึกฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะคล่องทุกมุมอ่ะ แต่การต่อ combo มันต้องจบ สมมุติคุณเตะวนไปเรื่อยจนถึงตรงขาแล้วใช่ไหมคุณก็ต้องใช้บนดีตบตบทิ้งไป แล้วคุณก็ไปลงดีใส่ให้มันเด้งขึ้นมาอีก แล้วคุณก็เดาะต่อไปเรื่อย ทำวนไปวนมาอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ เนี่ยแบบเนี้ยครับ อันนี้คือผมพลาดนะ ผมมา combo หลุด คือมันจะวนไปวนมาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพลาดนะ มันจะไม่มีวันตกอ่ะ คุณก็ฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะ advance มันได้ <laughs> จนกว่าคุณจะคล่องจนกว่าคุณจะเก่งนั่นแหละนะครับ วันนี้ก็คงมีเท่านี้แหละ คงไม่มีอะไรมาก ผมก็ ไม่รู้จะสอนอะไรแล้ว คือมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วย เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคนสอนเนี่ยมีหน้าที่บอกอย่างเดียว ส่วนคนที่ฝึกเนี่ยเป็นตัวเราเอง ผมไม่สามารถแบบ ไปทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเก่งได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้เวลานะ เข้าใจผมนะ <laughs> มันอาจจะยากนิดนึงสำหรับคนที่อยากเป็นจริงๆเนี่ย อยากจะเป็นเล่นเทเป็นเนี่ยคุณก็ต้องใช้เวลาให้เวลามันหน่อยนะครับผม คือมุมไหนอะไรตรงไหนถ้าเกิดไม่เข้าใจเนี่ย เม้นถามผมได้อันนี้มันเป็นแค่ combo basic เท่านั้นนะครับ อาจจะมี part หน้าที่แบบว่ามี combo ที่มัน มุมแปลกๆหรือว่าท่าแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ไออันที่ยากๆเนี่ยผมขอไม่สอนนะ ไปเรียนรู้กันเอาเองครับ อันนี้มันเป็น combo ที่ยังไงอะ basic แล้วนะที่ผมมาสอนเนี่ย ถ้าเกิดทำอันนี้ได้ปุ๊บคุณอยากจะ ลองเอาไป advance ให้มันยากกว่าเดิมอันนี้ผมก็ไม่ขัดนะแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งเวลาเล่นเทเนี่ยผมแนะนำให้คุณเปิดเสียง แล้วคุณก็จำจังหวะในการ เตะในการอะไรของคุณไว้ คุณฟังเสียง แล้วคุณก็ ทำให้มันเกิดความเคยชินนะครับ แล้วมันจะง่ายเองครับ ไม่ต้องห่วง เพราะมันจะยังไงอะยากไปตลอด ถ้าเกิดคุณขยันฝึกหรือว่า คุณเป็นคนที่พัฒนาเร็วเนี่ย ยังไง combo มันก็ต้องติดสักทีแหละนะ แต่ถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรเนี่ย ถ้าเจอผมในเกมก็สามารถแบบ ถ้าผมว่างๆอย่างเงี้ย สามารถแบบพี่มายืนให้ผม combo หน่อย หรือว่ามาติวเพิ่มให้หน่อยอะไรเงี้ยก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่างนะ <laughs> จำนะ ถ้าเกิดว่าง ถ้าแบบไม่ได้เล่นเห็นว่าผมยืนอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย จะมาแบบ พี่มาลองอธิบายให้ผมฟังแบบเป็นการส่วนตัวหน่อย อันนี้ก็ได้ครับ ไม่ว่ากัน นะ แต่ถ้าเกิดงงอะไรยังไงไม่เข้าใจกันจริงๆเนี่ยจะมี part ต่อไปครับ <laughs> วางยาก ขอคอมเมนต์หน่อยครับ คุณ 3LL ครับฮัลโหล ขอแบบคอมเมนต์ที่
หาตัวยากมากครับคนนี้หาตัวยากมาก
หาได้ ผมก็สิงอยู่ตามห้องแดงอะไรเงี้ยใครอยากเจอก็มาเล่นกับผมได้ แต่ผมอาจจะกากไปหน่อยหรืออะไรไปหน่อยก็ได้ ผมอาจจะไม่ได้เก่งเวอร์วังเหมือนในคลิปนะ เพราะว่าคนเรามันก็มีจุด มีเวลาบางเวลาที่แบบเล่นออกบ้างเล่นไม่ออกบ้างใช่ไหมมันเป็นเรื่องปกติแล้วครับยิ่ง combo อย่างนี้มันต้อง ใช้ความแม่นยำมากเนี่ยมันยิ่งแบบ ยิ่งหลุดบ่อยอ่ะ ผมเป็นคนที่ combo หลุดบ่อยมากนะเว้ยอันนี้พูดจริงๆนะ ถึงจะแบบเป็นคนที่แบบ combo ได้เยอะแต่ยังไงแบบเวลาเล่นจริงเนี้ยมันก็หลุดนะ ใครเล่นที่ผมจะรู้นะแต่ถ้าเกิดรอบไหนไม่หลุดก็ไม่หลุดเลยอ่ะคือโดนยาวอ่ะ ก็ตามนั้นนะครับ คุณฝึกไปเรื่อยจนกว่ามันจะเกิดความเคยชินแล้วเดี๋ยวมันจะง่ายไปเองครับไม่ต้องห่วง นี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอคอมเมนต์จากคุณ 3LL หน่อยว่าผมอธิบายรู้เรื่องหรือเปล่า รู้เรื่องไหมครับ ฮะ
เรื่องครับรู้เรื่อง
รู้เรื่องโอเคป่ะครับ เอาเป็นว่าเนี่ยทำตามผมขั้นตอนเลยผมเดินยังไงผมหันหลังยังไงผมใช้ skill ไหนเนี่ย คุณทำแบบผมเลยครับ ทำให้ได้ คือทำยังไงก็ได้ให้มันเหมือนผมอะ แล้วถ้าเหมือนเมื่อไหร่เนี่ยคุณก็ลอง ทำในแบบของตัวเองนะครับอันนี้มีคนเข้ามาอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ คุณก็ลองกอไปกอมาลองทำไปเรื่อยๆถ้าคุณอยากเป็นจริงๆแล้วคุณฝึกแบบว่าไม่ถอยเนี่ยยังไงมันก็ต้องเป็นสักวันหนึ่งอ่ะโอเคนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับได้แต่ให้กำลังใจ ลิ้นพัน <laughs> ให้กำลังใจแล้วก็ สนับสนุนคนที่อยากเล่นเพลงนะครับผม มันก็คงไม่มีใครมาเปิดไมค์สอนพูดสอนแบบผมแล้วแหละ ถ้าไม่เข้าใจไงเดี๋ยวมีคลิปต่อไปแล้วกันโอเคครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเด้อ โอเคครับผมสำหรับคลิปสอนคอมโบเทก็คงมีเท่านี้แหละครับถ้างงเนี่ยเดี๋ยวมี part หน้านะผมก็อยากจะเกริ่นย้ำนิดนึงว่า มุมที่มันได้ยากเนี่ยมันจะเป็นการเตะการเดาะตรงหัวนะครับ ตรงหัวเท่านั้นนะครับ ตรงหัวมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ ถ้าเกิดเรากดช้าไปเนี่ยมันก็จะไม่โดนกดเร็วไปก็จะไม่โดนนะคือเราต้องกะจังหวะให้ได้ คือต้องกะจังหวะให้แบบให้แม่นให้เป๊ะเลยอ่ะ ไม่ช้าไปไม่เร็วไปคุณลองไปเรื่อยๆลองทำไปเรื่อยนะครับ ลองแบบเตะ เร็วขึ้นบ้างช้าลงบ้างจนกว่ามันจะติดแล้วคุณก็จำจังหวะที่คุณทำได้อ่ะจำไว้ว่าคุณกดช้าเท่าไหนเร็วเท่าไหน คุณกะจังหวะได้แล้วคุณก็เปิดเสียง เวลาเล่นด้วยจะได้แบบฟังเสียงแล้วจำมีความเคยชินกับเสียงนะแล้วมันจะง่ายขึ้น นะครับผม การต่อคอมโบหรือการเจอที่มัน ถ้าเกิดว่าคุณตบตัดทิ้งไปแล้วเนี่ย คุณอาจจะเจอมุมแปลกๆที่คุณไม่ชินเนี่ย คุณก็ลองทำไปเรื่อยๆ ลองทำแบบว่า ยังไงอะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้นะ คุณก็เริ่มจากมุมนั้นอะ มุมที่คุณหลุดอะ คุณก็ให้เพื่อนยืนมุมนั้นอะที่คุณทำแล้วมันหลุดอะที่มันจะยากอะ ให้เพื่อนมายืนให้แล้วก็ทำจนกว่าจะคล่องอะ เอาไว้คล่องทุกมุมพอคล่องทุกมุมปุ๊บ มันก็จะง่ายไปเลยครับ เจอมุมไหนคุณก็จะแบบ เออชิลไม่เก่งละอันนี้ทำบ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันจะเกิดความเคยชินของมันเองนะครับผม จะพัฒนาเร็วพัฒนาช้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะ ผมบังคับไม่ได้ว่าให้คุณเก่ง นะตอนนี้นะเวลานี้อะไรเงี้ย สอนแล้วไม่ได้เก่งเลยนะ มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วยนะครับผม ผมก็มีเรื่องจะบอกแค่นี้แหละสำหรับคนที่ไม่เข้าใจหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมจะมาต่อ part หน้า นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะทำเมื่อไหร่ นะ มันต้องมีคนไม่เข้าใจอยู่แล้วแหละ <laughs> จากที่นั่งฟังตัวเองอธิบายเนี่ย นะ โอเคครับ ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็คอมเมนต์เลย ผมยินดีจะตอบทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับ ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม กดติดตามไว้ก็ดีครับ จะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆนะครับผม ก็คงมีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ